ฝั่งนี้
แดงแดงเลย
แต่ถ้าถามว่า เดี๋ยวนี้นี่
หนึ่ง
ลัก
หนึ่งห้าสี่
ร้อยหรือลักหยังกะยาเลขอยู่ในสถานที่หมองนี้ให้เอาเก้าใส่เด้อสัว
โอ้สาธุสาธุ
ปูเข้าแล้ว
ย่าสา
ปูน
เอาเก้าใส่
เอาเก้าใส่
ใส่
เก้าบ่ท่านนี้ตีละปูครับผมสวัสดีอีกรอบหนึ่งเด้อนะครับผม คนนี้นะครับนี่
คนนี้
เห็นนะครับนี่เห็นหกสามศูนย์เก้าสามศูนย์อยู่ที่
สามตัวคือเกตคนนี้ครับ
องค์มังกรพันปี
สามตัวบนสองตัวล่างเนาะค่ะเนาะ
อืม
งวดที่ผ่านมาเจตูปูปูเราเปิดให้เด้เราบอกว่า แต่ว่าถ้าเพิ่นถ้าถ้าเจ้าเจ้าเจ้าตำหนักบ่เปิดก็คือเจตูบ่สามารถมองเห็น
อ๋อ
เพราะปูเพิ่นบอกว่าเจตูฟันธงให้แน่ตัวใดเจตูเลยว่าสามหกศูนย์สามเก้าศูนย์
อืม
ถ้าบ่เชื่อก็ไปย้อนเบิ่งในคลิป แต่ว่าเจตูเคยเว้าอยู่ว่า ไอ้อิหยังก็ที่ว่าไอ้กับพี่น้องเนาะเคยเว้าช่องมนตการจะรู้ดี เพราะว่าเพิ่นเพิ่นหนีเพิ่นท้ายเจตูประจำ
ครับ
ถ้าเลของค์ปู่องค์ย่าเลขหกเนี่ย ถ้าถ้าเลขเพิ่นมาแบบนี้นี่เพิ่นสีมาเก้ากับหกอันนี้เจตูก็บอกหกกับเก้า
ครับ
แม่นบ่ค่ะ
ครับ
เพิ่นจะมาแบบนี้ แต่ถ้าเพิ่นสิให้ตัวเดียวคือเพิ่นสิมาตรงๆเด้
อืม
เพิ่นสิมาตรงๆเลยเก้าก็คือเก้าหกก็คือหกนี่เพิ่นสิให้จังซี่
อืม
ถ้ามาสิเจตูก็เลยว่าสามเก้าศูนย์สามหกศูนย์
แปลกๆมาก
มันก็เลยแตกแมนมันนอนมาก
เจตูงวดนี้อันนี้ออกไปแล้ว
งวดนี้น่ะ
เห็น
เห็นอยู่แต่ว่าตะถ้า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 ให้เจตูเบิ้งชัดก็คือชัดฟังทางนั้น
อ่า
ฝั่งนี้ไม่ชัดเหรอคะ
เจตูนั่ง
ฟังฟังทางนี้มันมันมันเป็นเป็นนั่นแบบ
มันยังบังอยู่ใช่ไหม
ยังบังอยู่ไหมค่ะ
ครับ
เห็นตัวไหนอ่ะ
ฟังทางนี้แต่เห็นชัดก็คือเลขหนึ่ง
ครับหนึ่ง
จ้าแต่ว่าตัวนี้นี่ ปูเพิ่นว่าเลขสี่แม่นบ่ค่ะ
สี่ชัดมากครับสี่ชัด
เฮ้
แต่ว่าเจตูนี่เห็นเป็นสองนี่นะความหมาย
สี่หนึ่ง สี่หนึ่งเนาะ
นี่ล่ะคือว่าตัวนี้นี่นี่บังอยู่
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งนะ
แต่ถ้าถามว่า แต่ถ้าถามว่าเห็นชัดทางไหนชัดทางนั้น
เอาตามมา
ไปดูทางชัดครับ
เอาทางไหนครับชัดครับ
ชัดทางนี้
ทางไหนครับ
เบิ่งครับ
มา
ทางไหนครับทางไหนครับ
มามา
มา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 
เออ
เอานี่ ชัดบ่นี่ ชัดคักบ่นี่
เออชัดอยู่อ่ะ
ชัดมากใช่ไหม
ตัวไหนเจเจอะไรตัวอะไรนะอ่ะบอก เอฟ ซี หน่อย
แต่เกตูเห็นเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องสิเว้าสู่ฟัง
ครับ
หนึ่งเจ็ดสี่
อืม
บ่เห็นคือปูปูเห็นสามเจตูเห็นสี่
อ้าว
หนึ่งเจ็ดสี่
อืม
นี่คือเจตูเห็นฟังนี่
ครับ
หนึ่งเจ็ดสี่
เจตูชัดฟัง
จ้า
เห็นมา
ชัด
เก้าสี่
เก้ายังอยู่บ่ปู ตะโกนดังเก้าหายไปเลยนะครับ
หนึ่งเก้าสี่
ไหนเก่า
โอ้ย
เก่าดังกว่า
เอาหนึ่งเก้าสี่เนี่ย
ให้เอาเก้าใส่
แอบเก้าใส่
ซื้อเอาปากกากับสมุดมาให้ข่อยเนี่ย
เออ
ค่ะ
อยากจดเราอยาก
ผมก็เห็นหนึ่งศูนย์เจ็ดว่ะ
ตาไผตามันเนี่ย
ผมก็เห็นหนึ่งศูนย์
กับหนึ่งเก้า
นี่สี่มันชัดหนึ่งเจ็ดสี่ข่อยเห็นนะโอ้คือซุ่นแห้งแต่ปู
เสียเสียมาจ้อย
อืม
เสียหนาเลยโอ้ย
อืม
เสียหนาแอดมินดีเด่นเลยข่อย
เนาะ
นี่เด้อพี่น้องเด้อเลขงวดนี้เด้อ
นะคักๆแล้วมาที่นี่
ถ้าหมูเจ้าอยากได้เงินล้านเงินแสนให้ซื้อเอา
เอาเก้าสี่หนึ่ง
เก้าสี่หนึ่ง
เอาอย่าง
อันนี้คือเลขเพิ่นมาซื้อ
เก้าสี่หนึ่งเก้าสามหนึ่ง
เจตูเห็นนี่ก็คือเป็นหนึ่งเจ็ดสี่อันนี้คือเลขสามตัวแต่ว่า
เอาตั้งไว้นะครับ
บ่เห็นสองตัว
เอาตังค์นั่นเลยครับนั่นแหละเออเอามาที่นี่
ตัดเอา
เดี๋ยววันที่ให้หน่อยค่ะเจ๊ตัว
เลขอยู่
ข่อยสั้นสั้น
เลขอยู่
ฉันยังไม่หายเลย
องค์
ข่อยสั้น
พันปี
สั่นไปเบิดเลยคนลุกเลยบ่
นะครับ
คือว่าสั้นจากไหนเจ๊
เลข
มันซุ่นแห้งปวด
โอ่งมังกรบ่อ่างมังกร
องค์มังกรพันปี
องค์กรพันปีนะ
เก้าสี่หนึ่งเก้าสามหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่
มัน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 
นะครับที่เพิ่นเห็นอยู่ในองค์
แต่แต่ที่แน่ๆเลขบ่หลายตัวเด้พี่น้องสังเกตเด้อ
ครับ
สี่มันจะมีอยู่สู่สู่สู่อันสี่กับหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าถามว่าเลขสองตัวนี่คือบ่บ่ได้บ่เห็น เห็นแต่เลขสามตัว
หมดก่อนไม่เห็นนี่ละเห็นหกสามศูนย์
อืมวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ดสี่เก้าสี่หนึ่งแล้วก็เก้าสามหนึ่ง
อืม
แล้วก็หนึ่งเจ็ดสี่มังกรพันปี
องค์มังกรพันปี ที่ทิพสถานปู่เทพห้วยทับทัน
ประมาณนี้เนาะ
อืม
งวดที่ผ่านมาหกสามหกศูนย์สามเก้าศูนย์เนาะ
ลุงกลมตัวนี้ให้พระเจ้านะ
ตัวไหนครับ
อยากวงกลมอ่ะ
อยากวงกลมเตี๋ย
วงเลยครับ
วงกลมอีกอ๋อ
วงเลยครับ
เน้นนะครับ ที่เน้นดูที่เน้นนะวงกลม
เก้าสามหนึ่ง
อย่าลืมนะคะ ปู่เทพให้สี่งวดที่ผ่านมาปู่เทพให้หก
อืม
ครับ
ก็
งวดนี้ผู้ผู้ให้สี่เนาะ
บ่ แน่เด้เพิ่นว่าอย่าเอาเอาเก่าใส่ในเด้อสูอาจจะเป็น
อาจจะเป็นเก้าสี่หนึ่ง
เก้าสี่หนึ่ง
เก้าสี่หนึ่งเอาเก้าใส่ในเด้อเลย
หรือว่าหนึ่งเจ็ดสี่เพราะว่ามันติดสี่เนาะ
เลขติดสี่
กับพิจารณาเบิงอาจจะมาทั้งบนและล่างเหมือนงวดที่ผ่านมา
บ่แน่หกเก้าอาจจะเหลือเลขสองตัว หกเก่าปู่เทพ
แต่ว่ากับอันนี้คือตัวเลขที่
เพราะว่าเจตูเห็นแค่สามตัวเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่ของปูเทพที่เขียนไว้ว่า
คุณ
ในหันมาลองเปิด
ของปู่
คล้ายๆกันบ่ครับ
ของปู่
สามสี่หนึ่ง
ก็สี่หนึ่งที่ตรงกัน แล้วก็มีสามหนึ่ง
อืม
บ่เห็นของปูอยู่ไส
นั่นไง
นี่เด้อสามสี่หนึ่ง
สามสี่หนึ่ง
โอ้แห้งแห้ง
เออนี่แหละ
เปิดไปอีกแล้วตรงพับไปอีกไปอีกนั่นแหละพับอีก
เออ นี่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 โอ้มกับตัวเดียวกันตัว ตัวนั้นมันบนหนึ่งคือเก่าเนาะ เก่าสี่หนึ่ง
มันว่าเอาเก้าใส่แต่ว่าถ้าถ้าจับแยกมันจะได้สี่หนึ่งแล้วก็สามหนึ่งที่ตรงกับของปู่ของปู่เนาะ
ครับ แต่ของจิตูมามีเก่าเนาะ เก่าสี่หนึ่งเนาะ
มีคนบอกว่ามักเก้าสี่หนึ่งอ่ะมักตัวใดก็พิจารณาเบิงเนาะค่ะเอาตามที่ชอบนะคะ
มักไผมักมันเด้อพี่น้อง แต่ว่าเจตูว่าเก่ามีเปอร์เซ็นต์
เก่ามีเปอร์เซ็นต์
เอา
เพราะว่าเพิ่นสู้แห้งค่ะอีหลี
เก่าทั้งปี เก่าวันนี้
ไม่แน่ปีมังกร
ปีมังกร
เพราะว่าปู่เพิ่นมาเอาตรงๆเลยเด้อ
นี่นะครับ มังกรพันปี
ปู่มาปู่ก็นามเก้าอยู่แล้ว อย่าลืมเด้อ
แอดเบิงนะคะ
เบิ่งเอา
เอฟ ซี นะคะดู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 นะคะดูด้วยกันน้องบาเห็นมาค่ะจุดใดที่เป็นเลขที่เป็นตัวเลข
เพิ่นเบิ่งแต่นี่เพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็บ่เบิ่งเนี่ย
อ๋อมันเป็นสองศูนย์นี่เหรอ
ฮะ
สองศูนย์นี่
เพิ่นเบิ่งแต่อยู่นี่อยู่นี่เพิ่นคือบ่เบิ่งสนอกว่า
นี่มันเป็นสองศูนย์
ฮะ
หนึ่งสี่สี่หนึ่งอันล่วงหน้าโอ้
เอ้าอ่านไปอ่านมาแท้
อันอีกแล้ววะค่ะ
นี่เด้อเบิ่งเด้อ
สี่กุมภา
เดี๋ยวแอดมินจะ
ถ้าตามตาม
เฮ็ดคอนเทนต์หาซื้อลอตเตอรี่อยู่แถวจังหวัดศรีสะเกษนี่แหละ
มันนี่อันนี้คือเลขสองศูนย์แท้
เนาะจังหวะ
ศูนย์
นี่
สามศูนย์
นี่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 แม่นสองศูนย์บ่
แม่น
เจตู
ฮะแม่นแม่น
นี่เบิ่งข้างล่างนี่แหมห่วย
ก็อยู่พุ่นนี้อยู่พุ่นนี้พี่สองศูนย์ชัดเจนเป็นยังพี่พี่
บ่
พี่
นี่ตีใหญ่แห้ง
เนาะ แม่นบ่ชัดบ่
แม่นบ่พี่น้องเห็นเป็นเลขไหนครับ เอฟ ซี เห็นเป็นเลขตัวใดเนาะ
เลขศูนย์
ศูนย์คือจังศูนย์คักศูนย์แน่เลยเนาะ
ศูนย์แห้งบ่เมื่อกี้เนี่ย
อืม
เอาชัดเจนชัดเจนนะครับผมอ้าว
มังกรเด้อพี่น้องมังกรพันปีนะครับ
ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผมนำไปพิเคราะห์พิจารณานะครับสำหรับแนวทางที่ได้นำเสนอออกไปนะครับ ผมขอให้ท่านพิเคราะห์พิจารณาดีเด้อนะครับ ผมก่อนที่จะนำไปลงทุนนะครับ หาหยิบจับกับสลากกินแบ่งในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมอยากถือรางวัลที่หนึ่งนะครับ หาซื้ออยู่จังหวัดศรีสะเกษเด้อพี่น้อง เพราะว่าอย่าง
กดไลค์กดแชร์ของ
ถืออยู่แต่จังหวัดศรีสะเกษนะครับรางวัลที่หนึ่งอ๋อแต่อยู่จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยครับหลายงวดแล้ว
รางวัลที่หนึ่งเด้อนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับ
เก้างวดสิบงวดซ้อนแล้วนะครับ
เราอยู่ที่
งวดล่าสุดนี่ก็ถือกันคักนะครับรางวัลที่หนึ่งอยู่จังหวัดศรีสะเกษ
รักษ ปฏิบัติธรรมของปู่เทพนะครับ
มื้อนี้ละงวดนี้ละนำหาซื้อตัวเลข
อยู่ศรีสะเกษนะครับอยู่ชุมพรเด้อพี่น้องนะครับผม
นะครับ สี่สามสี่หนึ่ง
ก่อนเนาะ
หรือว่าสี่หนึ่งสาม เห็นบ่
ฟันเต็มที่
ก่อนลงรถ บอกว่าเลขอย่างที่ที่มักชอบก็คือ สี่หนึ่งสามแม่นบ่
สี่หนึ่งสาม แมน
ก่อนลงรถที่นี่ก่อนจะเดินทางเดินทางเข้ามานี่
อืม แมน
เข้ามาตำหนักปู่เทพนี่
อืม
บอกว่ามักสี่
สี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสาม
มาฮอดนี่ได้อีหลี
มาฮอดนี่ปู่เขียนให้
โอ้ถึก
สี่สามหนึ่ง
ถึกใจหลาย
ถือใจแห้งนะครับผม อ่ะนำพิเคราะห์พิจารณานะครับผมก่อนที่จะนำไปลงทุนนะครับผม การลงทุนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขอให้ท่านพิเคราะห์พิจารณานะครับ ขอให้ท่านพิเคราะห์พิจารณานะครับผม หาหยิบจับกับสลากกินแบ่งเด้อพี่น้องนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งเท่านั้น นะครับ เราช่วยรัฐรัฐช่วยเรานะครับ พิเคราะห์พิจารณาดีนะครับงวดนี้ลองดูนะครับปู่เทพห้วยทับทัน
นี่เลขยังครับ
นะครับงวดนี้จัดไปนะครับสี่วิ่งสี่นะครับ
คือกันบ่พี่น้อง อืมงาน